หวานเจี๊ยบ นายใบเฟิร์น ควงฉลองวันเกิด แฟนคลับร่วมอวยพร วันเกิดหวานเจี๊ยบ โอ้เธอหวานเจี๊ยบ นางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนกกับหวานใจพระเอกหนุ่มนายณภัทร ควงกันฉลองวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 31 ปีของสาวใบเฟิร์นกัน 2 ต่อ 2 พร้อมเค้กวันเกิดรูปก้นสุนัข และของขวัญสุดพิเศษ แต่เป็นการไปฉลองกันก่อนล่วงหน้า แต่นำมาโพสต์อวยพรในวันนี้ เพราะวันเกิดปีนี้สาวใบเฟิร์นติดงานที่ปารีส ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งก่อนหน้านี้สาวใบเฟิร์นก็เพิ่งจัดงานวันเกิดล่วงหน้ากับทางครอบครัวและเพื่อนๆไปแล้วเช่นกัน ส่วนแฟนๆต่างเข้ามาแซวและชมว่าน่ารักพร้อมอวยพรวันเกิดกันอย่างล้นหลาม